ก็ตั้งแต่ตอนเริ่ม วาดการ์ตูนฮะตอนนั้นน่ะ ไม่มี ใครมาสอนไม่มีสถาบันไม่มีโรงเรียนหรือไม่มีองค์ความรู้อะไรที่มาสอนว่าวิธีวาดการ์ตูนที่ถูกต้องหลักการมาเป็นแบบนี้1 2 3อะไรแบบนี้ ทุกคนหรือว่านักวาดการ์ตูนสมัยที่ผมเริ่มวาดใช้วิธีการศึกษาการค้นหาด้วยตัวเองว่าเราจะต้องเริ่มแบบไหนโดยการดูงานของนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นบ้างนักเขียนการ์ตูนไทยบ้างที่เราชื่นชอบนะฮะเราก็ลองวาดตามเส้นเขาวาดตามแบบอย่างที่เขาวาดอยู่ยังไม่รู้ว่าลายเส้นที่สวยงามหรือว่าลายเส้นที่เป็น character ตัวเองอ่ะมันเป็นแบบไหนเราใช้วิธีการวาดโดยการจดจำ character ที่ชื่นชอบอย่างการ์ตูนดังๆการ์ตูนที่เรา รู้สึกสนุกสนานกับมันเราก็จะมาวาดเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เริ่มจดจำเทคนิคแล้วก็เวลาวาดเส้นแบบนี้มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เราก็ใช้อุปกรณ์ใช้เส้นหรือว่าการวาดที่เลียนแบบจากที่เราชื่นชอบเราก็จะวาดตามสไตล์นั้นพอได้สไตล์การวาดแล้วก็มีเรื่องของการเล่าเรื่องการบรรยายว่าแต่ละช่องแต่ละการดำเนินเรื่องแต่ละหน้าแต่ละคำพูดเนี่ย มันไล่เรียงกันแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จดจำว่าเอ๊ะการ์ตูนที่เราอ่านเนี่ยมันมีการลำดับเนื้อเรื่องการเล่าการบรรยายภาพอะไรเงี้ยมันดูแล้วว่ามันสนุกยังไงพอมาเป็นการ์ตูนที่เราวาดเองเราก็ใช้วิธีการลอกเลียนเขานั่นแหละแต่ในบทที่เราคิดขึ้นมาใหม่โดยการแบ่งช่องการวางภาพการเขียนมุมมองภาพที่เรามีพื้นฐานการเรียนศิลปะอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้พื้นฐานการเรียนศิลปะเนี่ยวาดให้เป็นลายเส้นการ์ตูนนะฮะตอนนั้นยังไม่มีใครมาสอนเราว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด แต่เราวาดด้วยความสนุกของเราแล้วเราก็สามารถส่งผลงานของเราเนี่ยออกไปให้คนเขาอ่านได้นะฮะตอนนั้นมันดีอย่างตรงที่ว่ามีบก.ที่เขามีความชำนาญหรือเขารู้ลึกรู้มากกว่าเราเนี่ยเขาก็อาจจะให้คำแนะนำหรือว่าตัดสินเราอันนี้เราดีอย่างตรงที่สมมติว่าเราเข้ามาสู่วงการการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเป็นสายที่ชัดเจนขึ้นมันจะมีบุคคลหรือว่า กลุ่มคนที่เขาศึกษาเรื่องการ์ตูนโดยเฉพาะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราไม่สามารถจะไปหาที่ศึกษาได้ว่าเราจะต้องทำแบบไหนถึงจะถูกต้องเราต้องทำยังไงใครจะต้องมาสอนเราแต่พอเราเริ่มเข้ามาสู่ ระบบสำนักพิมพ์มันจะมีพวกบก.พวกนักเขียนหรือว่ากองบรรณาธิการเนี่ยที่เขาอยู่ในวงการการ์ตูนอยู่แล้วหรือเขาทำงานการ์ตูนมานานกว่าเราเนี่ยทั้งแบบแปลการ์ตูนญี่ปุ่น ตกแต่งการ์ตูนลายเส้นญี่ปุ่นหรือเอาคัดเลือกการ์ตูนญี่ปุ่นมาแปลเป็นการ์ตูนไทยอะไรเงี้ยคือเขาก็อยู่ในวงการการ์ตูนของเขาอยู่แล้วนะฮะพอเราเขียนการ์ตูนที่เป็นลักษณะการ์ตูนไทยเราบ้างเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าแบบไหนที่มันเหมาะสมมันสมควรอะไรเงี้ยฮะและเทคนิคการวาดของเราอะไรเงี้ยควรจะปรับปรุงควรจะอะไรก็ได้พวกกองบรรณาธิการบก.เนี่ยคอยแนะนำว่าแบบนี้มันถูกต้องแบบนี้ไม่ควรการทำงานมันก็จะมี step มีขั้นตอนของมันไม่ใช่แบบอยากจะวาดก็วาดเลยมีการเสนอ storyboard sketch ก่อนที่จะ เขียนจริงหรือวาดจริงอะไรเงี้ยมันจะมีระบบขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้นพอเราเข้ามาสู่ในกระบวนการที่ใช้คำว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคหรือวิธีการทำงานที่ชัดเจนขึ้นนะฮะเราก็จะได้เรียนรู้จากตรงนั้นไปด้วย